โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม AlchemyStars นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการ ทำบาร์นะครับผมให้กลายเป็นเลเวล1นะครับผมนี่เลย ตอนนี้บาร์ผมก็เลเวล1นะครับผมหลังจากที่ผม เราคอยมาเนิ่นนานนะซึ่งผมก็เพิ่งรู้วิธีนะผมก็ไปถามเพื่อนๆในกลุ่มมาแล้วนะครับ ก็วิธีการทำบาร์เลเวล1นะครับผมก็ ให้เรานะครับผมไปคุยกับน้อง นี่ครับผมน้องโซย่านะครับผมให้เราไปคุยกับน้องคนนี้ นี่เมื่อเราคุยกับน้องในโคลอซัสเสร็จนะเขาจะเปิดบาร์เลเวล1นะครับผมให้เราเนาะ ก็บาร์เลเวล1นะครับผมมีข้อดียังไงนะก็คือ เราจะปลดล็อก quest นะครับผมนี่ ในส่วนของ quest นี้นะครับผม ในส่วนของวันที่8นะครับผมถ้าเราไม่ทำ quest ในส่วนของวันที่4นะครับผมก็คือการปลดบาร์นะเราจะไม่สามารถ รับในส่วนของนี่ได้นะครับผม ตัวสุ่มนะครับผม5อันเนาะไม่งั้นเราก็ต้องมาเคลียร์หอคอยธาตุนะครับผม4ธาตุให้ได้เลเวล15ขึ้นไปนะครับผมหรือว่าชั้นที่15ขึ้นไป แล้วก็ ตกแต่งนะครับผมคอร์ซัสเนาะ วางพวกเฟอร์นิเจอร์ให้ครบ 5,000 นะครับผมถ้าเราไม่ทำเราก็ต้องมาทำ2 quest นี้นะครับผมถึงเราจะรับอันนี้ได้นะครับผม เพราะว่า quest ต่างๆนะครับผมวันพวกนี้มันทำค่อนข้างที่จะง่ายอยู่แล้วเนาะถ้าใครเล่นประจำนะครับ โดยวันที่8เนี่ยจะยากแค่2 quest นี้นะครับผม ถ้าเราทำ quest วันที่4เสร็จนะครับผมเราก็จะได้รับอันนี้พอดีนะครับผมโดยที่วันที่8เราจะไม่ต้องทำ2อันนี้ก็ได้นะครับผม โอเควันนี้คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ